เอาเร็วกินเร็ว อ๋อ เนาะ อ๋อสวัสดีครับนี่จำน้องมีนาได้ไหมครับน้องมีนา วันก่อนที่ว่าเราไปช่วยกันที่กลางถนนนะครับที่น้องเขาน่าจะพลัดมาจากรถแล้วต้องอยู่กลางถนน เป็นคลิปที่ว่าหวาดเสียวมากเลยครับเกือบช่วยไม่ทันไปเดี๋ยวย้อนไปเลยคลิปกันนี่ นี่นะครับอ๋อแล้วถึงไอ้เนียนมีเพื่อนๆถ้ามาไล่คนหาช่างท้อปให้น้องม่าน้องแมวมันกินอาหารยี่ห้อนี้ดีที่ว่าราคาย่อมเยาแล้วก็โภชนาการครบถ้วนนะครับส่วนที่บ้านนั้นผมก็ให้กินอยู่บางคนเลี้ยงม่าหมาบางคนก็คือจะซื้อเผื่อว่าให้น้องๆเวลาเดินผ่านมาหน้าบ้านเนี่ยของน้องๆจอนที่ว่าเดินผ่านมาหน้าบ้านแล้วเป็นไงคือเราจะได้แจกอาหารได้นะครับเป็นราคาที่ย่อมเยาอาหารตัวนี้นะชื่อว่ายี่ห้อโปรนะครับ ProCat แล้วก็ ProDog นี่มีต่างอาหารหมาอาหารแมวสำหรับน้องหมาน้องแมวที่อายุ1 ปีขึ้นไป ProCat จะมี3รสชาติก็คือรสปลาทูนะครับรสปลาทูน่าแล้วก็รสแซลมอนนี่แล้วก็ ProDog มี2รสชาติมีรสเนื้อวัวแล้วก็รสตับเป็นบันปื้อเดี๋ยวเราไปแลกกันว่าแต่ส่วนมีหน้ายังกินยังไม่ได้เพราะมีหน้ายังไม่ครบ1 ปีอาหารตัวนี้สำหรับหมา1 ปีขึ้นไปนะครับอาหารตัวนี้นะครับเริ่มแรกเขาส่งมาให้น้องหมาน้องแมวที่บ้านผมทานเพราะว่าทานแล้วคืออยากอีบอกต่อเพื่อนๆทุกๆคนคือถ้าว่าไม่ดีจริงงั้นคือจะไม่บอกต่อเลยนะใครที่ว่าดูแลน้องหมาน้องแมวมากๆกันควรไปหาซื้อไว้เลยนะครับเพราะว่าราคาก็ดีรับรองว่าโภชนาการครบถ้วนนะครับแล้วก็ราคาย่อมเยาเดี๋ยวเราไปแลกกันที่ในบ้าน ไอ้นี่คืออาหารโปรนี่เห็นไหมเดี๋ยวบอกเหล็กเดียวนะครับ อันนี้คือรสปลาทูเนี่ยครับ ProCat รสปลาทู มีปลาทูปลาทูน่านะครับแล้วก็แซลมอน นี่นะครับมี3รสก็คือราคาย่อมเยาโภชนาการครบถ้วนนะครับสำหรับใครที่ว่าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมากๆหรือว่าจะเป็นการที่ว่าถ้ามาเก็บอาหารเวลาน้องๆเดินผ่านหน้าบ้านนะเวลาอามาเลยแบบนี่ของพวกเขามีจะมารอทุกวันเช้าเลยเนี่ยให้กินทุกวันเลยนะครับส่วนของน้องหมาก็คือ ProDog เนี่ย ProDog อันมีสองรสชาติก็คือมีเนื้อวัวนี่ครับกับรสตับนี่รสตับนี่นะครับ นี่สาวนุยก็เก็บมาเลี้ยงนะครับน้องดำก็เก็บมาเลี้ยงนะครับนี่เห็นไหมพวกนี้ไม่ค่อยดอกซื้อเพราะว่าพอดีแล้วเขาจะไม่ค่อยคุ้นกับคนเห็นไหมเห็นไหมนี่ก็คือกินโปรเหมือนกันคนสวย คนสวย เดี๋ยวเราให้อาหารกัน นะนี่เจ้านุย เจ้านุยเหรอเจ้านุย ตรงนี้เนี่ยยังลูกกินอาหารไหม กินอาหารไหมอ๋อเดี๋ยวออกซ่ากันวันนี้เป็นวันที่ว่าวันหยุดแล้วก็เดี๋ยวจะอยู่กับเด็กๆทั้งวันนะครับให้อาหารเล่นแล้วก็อาบน้ำมาได้เป็นเนี่ยคืออยู่กันมาเดี๋ยวพอเอาอาหารให้ก่อน
ที่ว่าเลือกให้แมวที่บ้านนะครับไม่ว่าจะดำหรือว่าสาวนุ้ยกิน ProCat ตัวนี้นะเพราะว่าควบคุมความเข้มเราจะลดความกังวลเรื่องไตนี่แล้วก็มีแคลเซียมช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงมีทั้งโอเมก้า3 6บำรุงผิวหนังแล้วก็เส้นขนให้สวยงามทอรีนเพื่อดวงตาที่สดใสกล้ามเนื้อหัวใจที่แข็งแรงเที่สำคัญมีโปรตีน 26% ได้รับโปรตีนแบบเต็มๆเลยเฮียนี่เห็นไหมดำกับสาวนุ้ยชอบมากเลยนะกินกันใหญ่เลยนะครับส่วน มีนาไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวเพราะว่าอายุครบ1 ปีก็คือจะได้ กิน ProCat ตัวนี้แต่ตอนนี้น้องมีนาต้องรอก่อนนะครับเพราะว่า ProCat ตัวนี้สำหรับแมวที่ว่าอายุ1 ปีขึ้นไปเฮีย
กินได้ยังลูกนะเดี๋ยวพอไปเอาปีออกซ่ามาอาบน้ำนะน้องออกซ่ามาอาบน้ำเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวออกซ่ามาอาบน้ำเดี๋ยวเขาอีหน่อยใจเอา น้ำแน่ปลุกมาจากที่นอนครับกำลังรับอยู่โอ้ยนอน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 อยู่แล้ว ห้องออกซ่าก็มีนะครับนั่นที่พูดนะห้องโปรนมีทั้งรสเนื้อวัวแล้วก็รสตับเดี๋ยวอาบน้ำก่อนเดี๋ยวกินอาหารกัน เอายืนนี่ <laughs> ตรงขานี่แถวนั้นนะครับโอ้น้องจอบยืนเลยอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวกินอาหารนะครับ
นี่ออกซ่ากินอาหารเลยลูกไอ้ยาออกซ่ากินเก่งจังเลยไอ้ยาดีนะที่ห้าซื้ออาหารตัวนี้ได้ไงห้าซื้อได้ตามร้านเพ็ทช็อปใกล้บ้านเลยนะเดี๋ยวพอไปซื้อให้ทุ่ง10 โลฮะอะไรนะ เอาไปนี้วะ คิดเลยไม่แล้วเอาทุ่ง20 โลไปเลยไอ้ยา
สำหรับแฟนเพจบ้านช่างท้อปด็อกอาร์ตนะครับใครที่ว่าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมากๆนะครับหรือว่าใครที่ว่าอยากจะซื้อฝากให้น้องหมาน้องแมวที่ว่าเดินผ่านหน้าบ้านหรือว่าน้องหมาทั่วไปนะครับแนะนำเลยว่าให้ซื้อของ ProCat แล้วก็ ProDog เพราะว่าราคาสุดคุ้มเตรียมกันคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนนี่